ตำบลแวง เป็นตำบลเข้มแข็งที่น้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง นำพาการมีส่วนร่วมของชาวประชา อยู่ดีมีสุข ด้วยการน้อมนำหลักการทรงงาน องค์ความรู้ตามแนวทางพระราชดำริ มาประยุกต์ใช้ทำให้คนในชุมชน พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน และมีการบริหารจัดการในทุกๆด้าน ด้านความมั่นคง สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ เพื่อการบริโภคอย่างปลอดภัย สร้างสรรค์กิจกรรมช่วยเหลือแบ่งปัน หนึ่งตำบล หนึ่งถนนกินได้ มีศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ สร้างความมั่นคงทางชีวิต โดยการมีอาชีพที่หลากหลาย ทั้งการทอเสื่อกก ทอผ้า แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ สร้างงาน สร้างรายได้ เหลือได้ก็เก็บออม ร่วมแรงร่วมใจ สานพลังสามัคคี สู่วิถีประชาธิปไตย พัฒนาจิตอาสา ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ร่วมแก้ปัญหา ด้วยการใช้ข้อมูล เพื่อการพัฒนา บูรณาการสู่แผนพัฒนาตำบล ด้านความมั่นคง สร้างเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง โดยกองทุนธรรมาภิบาล ที่เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนอาชีพ มีระบบบริหารจัดการที่เอื้อประโยชน์ พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหา การขจัดความยากจนของคนทุกช่วงวัย ส่งเสริมพัฒนาต่อยอดอาชีพ เชื่อมโยงสู่ตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้ ด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต โดยศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนกิจกรรมตามแนวทางพระราชดำริ อนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะ พึ่งพาตนเอง ด้วยหลักการของโคกหนองนาโมเดล โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สิบหก แปลง มีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนา ของนายเอกชัยแวงวัน บ้านดอนม่วย หมู่ที่สิบ เป็นแหล่งศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคคลทั่วไป และคนนอกชุมชน เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายตำบล อำเภอ ช่วยเหลือแบ่งปัน พัฒนา ต่อยอด สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตลอดไป